Get those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side.
ครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะ อันนี้ก็เป็น ไอ ดี จากทางบ้านนะผมทุกคนก็คือแบบหลายคนนะ ขอบอกว่าพี่ครับเอาตัว collabo เทพๆที่มันตกยุคมาเล่นให้ดูหน่อยนะ ก็ผมผมไม่รู้ผมจะไปหามาจากไหนนะ ผมก็หาได้มากที่สุดก็ประมาณแค่สี่ตัวนะ แต่สี่ตัวนี้เป็นตัวเอก collabo ทั้งหมดนะผมทุกคนก็ตัวเอก collabo นะมันมันก็คือมันจะเป็นยังไงเขาเรียกว่า collabo ทุก collabo อ่ะมันจะมีตัวฮิตของมันสุดนะผมทุกคนฮิตที่สุดนะ อย่างเช่น collabo เออเจ็ดบาปก็จะเป็นตัวดัสนะผมทุกคนแต่ส่วน collabo อุลตร้าแมนก็จะเป็นไทกะนะ ส่วน collabo ซากุระก็เป็นซากุระนะผมทุกคนก็ประมาณนี้นะผมทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไปเล่นให้ทุกคนได้ดูเลยนะเดี๋ยวเกียร์ที่ผมใส่ให้ก็จะเป็นดังนี้นะ ก็เป็นเกียร์ limited นะคือไอดีทางบ้านไอดีนี้เขาเป็นไอดีเกียร์ฟรีอะทุกคนอ่ะเดี๋ยวลองเล่นให้ทุกคนดูเลยละกันนะผมทุกคนอ่ะโอเค ก็เดี๋ยวเราลองดูกันนะผมทุกคนว่าไหวเปล่านะเพราะว่าวันนี้นะผมทุกคนแบบคือผมจะไปเปิดกาชาในไอดีหลักมันไม่มี buff ตู้อะไรมาเลยคือเกมตอนนี้ยังเดือนนี้ยังจืดเลยนะผมทุกคนบอกเลยนะว่าเดือนนี้จืดสุดๆนะผมทุกคนถ้าแสงมืดถ้าแสงมืดมาไม่ดีนะผมบอกเลยยิ่งกว่าจืดโคตรโคตรจืดเลยนะผมทุกคนแต่ผมชอบไอโคนี่รถถังมากเลยผมมีความรู้สึกว่าแม่งเอามันเอามันลงยากมากเลยอะโคนี่รถถังนั้นหลายๆคนมีคอมเมนต์ทีนะผมทุกคนว่ามันอึดขนาดไหนนะส่วนตัวผมมองว่ามันอึดอึดแบบอึดแบบโอ้โหต้องลุมฆ่าทั้งแก๊งอะถึงจะเอามันลงนะผมทุกคนก็โอเคครับผมชนะไปได้อีกหนึ่งทีมก็เดี๋ยวลองหาแบบทีมที่แบบเล่นตึงๆดูนะ โอ้โหเจอทีมพวกนี้แบบน่าจะวิ่งเชียเออทีมโอ้ทีมขาประจำนะผมทุกคนเดี๋ยวลองดูนะคือสามตัวนี้ผมยอมรับเลยนะว่ามันเป็นตัวที่ยังเก่งมากๆอยู่นะผมทุกคนคือใช้งานได้เลยเดี๋ยวทุกคนรอดู ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไป test กับทีมเก่งๆดูนะไทกะตอนนี้นะมันบางก็จริงนะแต่ผมมองว่ามันยังฉีดแรงอยู่เลยนะผมทุกคนฉีดแบบแรงจัดๆเลยนะแบบแรงโคตรๆแรงอ่ะ คือมันมันเก็บมันเก็บไอ้พวกธาตุน้ำอะไรเงี้ยสบายมากธาตุน้ำแต่ละตัวนี้หายจาก map เลยเลยนะถ้าเจอกับเออ ไทกะนะผมทุกคนก็ แต่ส่วนซากุระเนี่ยซากุระเนี่ยผมมองว่ามันมันยังเก่งมากๆอยู่เลยนะผมทุกคนซากุระหลายคนนี้หากันในท้องตลาดราคาสูงมากๆเลยนะอ่าโอเค หาแบบทีมมันตึงๆเนี่ยโอ้โหมันไม่มีทีมตึงเลยผมขอตัดภาพไปหาทีมตึงก่อนนะ โอเคนะเราก็เริ่มเจอทีมตึงๆแล้วนะผมทุกคนหลังจากที่เราไปดันลีกมานะก็คิงดัตนะผมทุกคนก็คิงดัตเนี่ยผมต้องยอมรับเลยคิงดัตชินจังเนี่ยตอนนี้เป็น damage สามธาตุที่แบบว่าอันตรายที่สุดแล้วนะในบรรดา collabo นะ ก็อันตรายมากๆนะผมทุกคนคือมันเก่งอ่ะแบบมันเก่งจริงๆนะผมทุกคนในในเรื่องการเล่นอะไรเงี้ยแบบคิงดัต แล้วก็ชินจังนะผมทุกคนหรือไม่ไม่ก็เออดัตชินจังฮิมาโอริก็ได้นะมันเป็นสามธาตุเหมือนกันนะผมทุกคนก็แนะนำให้ทุกคนเล่นนะมันมันมันโหดจริงๆว่ะแต่ว่าเสียดายอย่าง collabo คือหลายคนอยากได้แต่ว่าถ้าเปิดไม่ได้ภายในเดือนนั้นคือคุณไม่มีโอกาสได้รับมันอีกแล้วนะผมทุกคนก็ แต่ผมมองว่าศูนย์หนึ่งเนี่ยยังไงก็เก่งนะผมมองว่า skill มันลึกทั้ง map ดีผมชอบส่วนตัวนะอันนี้คือส่วนตัวนะส่วนตัวใครใครชอบศูนย์หนึ่งบ้างขอคนละไลค์เลยคือผมชอบจริงๆมันเท่ทุกคนเดี๋ยวรอดู skill มันดิ skill มันไกลแล้วมันลึกด้วยนะผมทุกคนแล้วมันก็แรงพอสมควรนะอ่าโอเคถึงแม้ว่าตัวมันจะเก่าก็เก่าแต่เก่าอะเอาง่ายๆศูนย์หนึ่งนะแล้วส่วนเออพวก ซากุระอะไรอย่างงี้นะผมทุกคนก็ก็ก็ดีอะผมมองว่ามันดีแบบ เขาเรียกว่าดียังไงมันมันคล้ายๆมันมันดีเหมือนมันถ้าเอาซากุระมาเปรียบเทียบคิริวนะมันเป็นธาตุไฟเหมือนกันนะผมทุกคนธาตุไฟตัวชนเหมือนกันนะส่วนตัวผมผมเอ็นเอียงไปทางด้านซากุระมากกว่าแต่เพราะว่าซากุระเนี่ยมัน buff โล่ให้ทีมนะมัน buff อมตะให้ทีมนะมันทำให้แบบว่ามาเล่นมาเล่นทีมได้ดีกว่าคิริวนะคิริวมัน buff เพิ่มพลังโจมตีซากุระ buff โล่นะใครชอบสายโจมตีก็ไปคิริวใครชอบสายเออป้องกันผมว่ามาทางซากุระดีกว่านะผมทุกคนอ่าโอเค ก็ตอนนี้นะส่วนตัวแบบคือคือ I love บาวศูนย์หนึ่งมากเลยพอเวลาผมนานๆทีมาจับรหัสคนอื่นก็ก็รู้สึกตื่นเต้นดีนะบาวศูนย์หนึ่งมาเล่นแล้วมันตื่นเต้นดีนะผมทุกคน มาเล่นแล้วมันบุบบับเดี่ยเดี๋ยวทุกคนรอดู โอ้ใช้ skill โชว์เออ skill ม่วงๆพลังม่วงๆมันนะทุกคน ก็โอเคนะเดี๋ยวเราก็น่าจะชนะไปได้อีกสักทีมหนึ่งนะผมอ่าชนะไปได้อีกทีมนะ ก็ไอดีนี้นะผมทุกคนเอามาดันลีกให้ทางบ้านนะแบบเล่นยังไม่แพ้เลยนะผมทุกคน อ่าเดี๋ยวจัดกันต่อเลยละกัน โอ้โห ลีหนีก็ไอโบโบตอนนี้มันมันต้องมันต้องเจอตัวกันบินตัวใหม่เว้ยทุกคนตัวกันบินตัวใหม่อ่ะเอาเกิดมาเพื่อค่ายโบโดยเฉพาะเกิดมาเหมือนเกิดมาเพื่อแก้ทางกันเหมือนไอโบเป็นไฟและไอนี้เป็นน้ำอ่ะทุกคน ก็โอเคนะ เดี๋ยวลองดูกันนะผมทุกคนว่าทีมนี้เราไหวหรือเปล่าก็เจอเจอเจอพวกดัตอะไรอย่างงี้ก็สู้ยากนะเพราะว่าดัตเนี่ยพลังแฝงของมันนี่คือสุดเกินนะผมมองว่าดัตตายยากที่สุดนะมาดัตตัว collabo แล้วนะแต่ดัตตัว collabo เนี่ยดัตฮิตที่สุดและดัตก็ตายยากที่สุดด้วยนะผมทุกคนใน patch นี้นะ ก็ทุกคนดูดิเอาเอาดูดูเอาง่ายๆนะมันโดนลุมกี่ตัวอะเนี่ยมันยืนอยู่ตัวสุดท้ายอะทุกคนมันยืนอยู่ตัวสุดท้ายที่เหลือหายหมดนะอ่าทุกคนอ่าโอเคผมทุกคนตายหายสักทีนะ ก็เป็นพลังแฝงของดัตที่น่ากลัวนะผมทุกคนหลายๆคนก็อยากได้มันมาครอบครองนะในตลาดตอนนี้ราคาสูงลิบลิ่วเลยนะผมทุกคนก็น่าจะเป็น collabo ที่ในราคาตลาดตอนนี้ราคาสูงที่สุดแล้วนะดัตอะว่าคนต้องการเยอะมากแต่ว่าในตลาดที่แบบว่าแทบจะไม่มีใครปล่อยมีคนปล่อยน้อยมากนะดัตนะต่อให้ปล่อยมาก็ราคาสูงเกินความจริงนะผมทุกคนผมมองว่าเออ rate ดัตอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันราคาประมาณแบบเดี๋ยวนี้นะสตาร์ท หลักหลักร้อยถึงหลักพันนะทุกคนถ้าเกิดแบบ max ตัวเดียวอะไรอย่างงี้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมทุกคนตามสภาพรอบข้างทีมไอ้พวกราคาเงี้ยมันประเมินยากนะผมทุกคนแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ ไอ ดี สวยๆอย่างเงี้ยก็สามารถทักเพจผมมาได้นะเพจผมก็จะทิ้งเอาไว้ที่ top comment นะผมทุกคนส่วนไอ้ตัวเนเน่อะไรพวกนี้นะผมทุกคนตัว collabo จริงใจพวกเนเน่ผมมองว่ากล่องแก๊งนะจริงๆตัวมันอ่อนอะตัวมันอ่อนเล่นไปก็ไม่ไม่สนุกกับไม่ควรปั้นด้วยนะผมทุกคน ก็ แต่แต่แต่ถ้าเกิดทุกคนเล่นอย่างเงี้ยผมมองว่าไอ้เคกับดุริยางเนี่ยมันยังใช้งานได้ยาวๆนะถ้าเกิดใครที่ปั้นอะไรใครที่ปั้นอย่างเงี้ยผมแนะนำเลยนะปั้นเคปั้นดุริยางอะไรเงี้ยนะผมทุกคนก็ปั้นปั้นมาก่อนนะมันใช้งานได้ยาวอยู่พอสมควรนะ อ่าโอเคโอ้ ไทกะดัดด้วยเอาเว้ยเกมนี้มีมีธาตุแสงแม็กถึงสองตัวก็เดี๋ยวลองดูนะว่าไหวหรือเปล่านะผมทุกคน ต้องวัดต้องวัดนะผมเกมนี้ โป้งป้างโป้ง เดี๋ยวรอดูก่อนนะว่าไหวเปล่านะเพราะไทกะกับดัตเวลามันอยู่ด้วยกันผมรู้สึกว่าธาตุน้ำทีมผมไม่ไม่ไม่น่าเกิดมาเลยอ่ะ อ่าโอเคเดี๋ยวลองดูนะแต่ว่ามันก็ยังแพ้ซากุระอยู่นะเพราะซากุระเนี่ยมันมันเอาตายมันเอาธาตุไม้ตายง่ายๆเลยนะผมทุกคน อ่ะเดี๋ยวลองดูนะว่าไหวเปล่านะเกมนี้ เฮ้ยน่าจะไหวนะ เพราะว่าทีมเรามีซากุระนะผมซากุระนี่คือแบบแก้ทางไทกะดัตร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เฮ้ยแต่ว่าก็ ไม่รู้ว่ะตานี้ผมว่าทีมเราโมเมนต์แบบทีมเรามีโอกาสชนะสูงกว่านะเพราะทีมเราเหมือนว่าหลายความสามารถมากกว่านะผม อ่าโอเคเดี๋ยวพัดก่อนพัดคืนก่อน ก็น่าจะชนะได้นะอ่าโอเคครับผมอุ้ยงานงอก เดี๋ยวแพ้นะผมทุกคนก็ต้องใช้เทมก่อนนะ ก็ชนะไปได้อีกหนึ่งทีมนะผมทุกคนโดนชิดบ้านงี้ผมว่าผมว่าผมมองส่วนตัวนะหลายทีมมาต่อให้ตัวมันจะเก่งขนาดไหนก็โดนชิดบ้านอ่ะโดน combo อัดบ้านแบบเนี้ยโอกาสชนะน้อยมากถ้าเกิดไอทีมที่โดนชิดบ้านแล้วชนะแบบเนี้ยผมว่าต้องมีโยมิต้องมีพวก skill last attack เยอะๆอะทำไมโยมิอาม่าถึงได้ฮิตกันนะผมทุกคนเพราะว่ามันมี skill last attack อะไรเงี้ย last attack อ่ะมันเป็นเหมือน skill เอาเคาน์เตอร์นะผมทุกคนแบบเอาไว้เอาไว้กันกันโดนชิดบ้านเงี้ยเพราะว่า last attack มันจะติดติดบ่อยๆก็มีโอกาสพลิกกลับมาชนะได้ไม่ยากนะผมทุกคนถ้า last attack แม่นๆนะอ่าโอเคเดี๋ยวรีหารีหนีตัวบินก่อนโอ้โหเจอพวกเบนลงเบนล่างเงี้ยมันบึ้มบ้านเราแตกแน่นอนนะ อ่าโอเคโอ้ไอโบมาไอโบตัวเดียวผมว่าถ้าเกิดเรากดอมตะดีๆนะผมผมว่าทีมเราน่าจะไม่โดนมันบึ้มบ้านนะเพราะทีมเราไม่มีการบินนะผมทุกคนเราเราต้องเล่นแข่งกับเวลานะผมเกมนี้แต่ผมมองว่าฮีโร่ทีมเรนเจอร์ทีมเราเนี่ยมีโอกาสชนะสูงกว่านะเพราะว่าทีมเขาเนี่ยเป็นตัวธรรมดาไม่มี collabo ตัวธรรมดาที่เออโคลเขามีแหละ collabo คาริสแต่ว่าคือมันตัวยืนมันเว้ยไม่แน่ว่ะทุกคน ก็อันตรายอยู่นะ ผมมองว่าทีมเรา collabo เยอะกว่าก็มีโอกาสชนะมากกว่านะเพราะตัว collabo มันเก่งนะอ่าเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวรอเดี๋ยวค่อยใช้เทมนะผมทุกคน อุ้ยเออยี่สิบสองเปอร์แล้วอุ้ยสิบเปอร์สิบเปอร์อุ้ย อ่าโอเคทีมนั้นพัดแล้วนะทีมแล้วก็พัดสวนคืนนะผมทุกคน แล้วก็นี่เลยจบตัวบินน่าจะตายหมดนะทุกคนเห็นไหมตายหมดมันเป็น combo วิธีการฆ่าตัวบินนะผมทุกคน อ่าโอเคชนะได้นะ ก็แนะนำเลยนะผมทุกคนสำหรับใครที่ไม่มีกันวินนะก็ แช่แข็งกับลูกไฟเป็นทางออกให้กับคุณนะผมทุกคนก็เกมนี้น่าจะชนะเป็นตาที่ยี่สิบนะผมมองว่าเกมนี้ตึงนะเจสสิก้ากับเจมืดไอ้สองตัวนี้มันเป็น combo นรกนะแต่ทีมเขาดันเล่นดุริยางนะเอ้ยทีมเขาดันเล่นแชมเปญนะผมมองว่าทีมเราได้เปรียบสูงอยู่นะอ่ะเดี๋ยวลองเล่นดูนะผมทุกคนแต่เราก็ยังกลัวเจมมืดอยู่นะเพราะเจมมืดเนี่ยแต่ว่าบาวศูนย์หนึ่งมันแก้ทางเจมมืดอยู่แล้วนะผมทุกคนเพราะว่าบาวศูนย์หนึ่งเนี่ยมันตีลึกจริงเดี๋ยวทุกคนรอดูนะผมทุกคน ว่าจะไหวหรือเปล่านะเกมนี้นะอ่ะเดี๋ยวลองดูนะ เฮ้ย ไหวเปล่าวะ ก็น่าจะไหวนะผมทุกคน โอเค ทีมเขาตัวยืนอ่อนอ่อนมากนะ ตัวยืนแบบแตกไวมากนะทำให้ทีมเขาเสียเปรียบโคตรไวเลยนะผมทุกคนก็เกมนี้น่าจะเป็นเกมเออที่ชนะต่อเนื่องยี่สิบ เกมนะผมทุกคนก็บอกเลยนะ อี พี นี้เพชรจะอยู่ที่ไหนก็ยังเป็นเพชรนะ ตัวเทพอะทุกคนมันหาไม่ได้อีกแล้ว แล้วตัวมันดันเก่งมากๆนะไทกะซากุระแล้วก็เออศูนย์หนึ่งนะผมแนะนำเลยเซตนี้แม่งโหดจริงว่ะ ก็โอเคนะผมทุกคน ก็เป็น damage สามธาตุนะหลายหลายทีมคือผมไม่แนะนำไม่ใช้ damage ธาตุเดียวนะแบบหลายคนเล่นทีมไฟเลยไฟล้วนเลยอย่างงี้แต่ผมเจอเจอไอ้เคตัวเดียวตายตายหมดตี้เลยนะก็แนะนำให้มี damage สามธาตุนะสมมติว่าไทกาโดนโดนโดนเออโดนคิงฝั่งนั้นฆ่าแต่บาศูนย์หนึ่งแล้วก็ฆ่าคิงฝั่งนั้นได้เหมือนกันก็แบบมัน มันมีโอกาสชนะสูงถ้าเล่น damage สามธาตุนะผมทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากนะผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ